มาพี่น้องเถิบมาไกลๆ พี่ เอาเบิ่งบักม่วงหาวมะนาวโห่ เพิ่นว่ากินแล้วมีประโยชน์ ถ้าเป็นเม็ดหน่วยดำมันกินสามสี่หน่วยจะนอนหลับดี ข้อยสิทดสอบเบิ่ง มื้อแลงข้อยสินอนหลับดีบ่ คือส้มแท้ ส้มส้ม แต่ว่าเขาว่ากินดีดีเด้อ ประโยชน์นี่สุดยอดเลย มันสุกมันมีใน กินไปหลายหน่วยแล้วล่ะพี่น้อง มานี่ขะม่วง มะม่วงขมิ้น ขมิ้นเหลือง มะม่วงขมิ้นแซ่บ แซ่บ